มาต่อกันที่เรื่องราวของนางร้ายอารมณ์ดีอย่างสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กันบ้าง ที่ตั้งแต่ปิดฉากรัก สิบ ปีกับพระเอกหนุ่มอย่างมาริโอเมาเลอร์ก็มีข่าวกับหนุ่มคนโน้นทีคนนี้ทีแบบไม่หยุดหย่อน แต่ตอนนี้คนที่มาวินสุดดูเหมือนว่าจะเป็นนักร้องหนุ่มพิชญ์กาชัย ที่เขาเมากันในแซดเลยล่ะค่ะว่าเรียกแทนตัวเองว่าพ่อกับแม่แถมสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยก็ยังตามไปเฝ้าหนุ่มพิชญ์ที่ทำงานอยู่บ่อยๆ ไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ยจริงไหมอะคะ
อะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่เคยไปเลยไม่เคยไปเลยสักครั้งเดียวไม่เคยไปเลยค่ะ
ได้มีไปแวะไปรอเฝ้าอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยไปเฝ้าไม่เคยอะไรทั้งนั้นเลยไม่มี
พ่อกับแม่อะไรอย่างงี้ตอนนี้แบบว่ากิฟเป็นแม่ในเครือ อาร์ เอส เด็ก
อ๋อไม่ใช่อันนั้นคือล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างรูปน้องขนมจีนใช่ไหมก็คือน้องขนมจีนเนี่ยเขาแบบนับถือพีทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบชอบเรียกพีทว่าพ่อพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาว่าเจอกิฟคือน้องเขาชื่นชอบเราอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
เขาเรียกแบบเนี่ยคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเออน้องเขาก็แซวๆ
เออ
แม้ถึงไม่สวยแต่ก็แซ่บนะคะ